สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับการสร้าง ข้อคำถามนะครับในเว็บไซต์ Quizizz นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับหลายๆแพลตฟอร์มทั่วๆไปนะครับที่สร้างนะครับเราก็สามารถสร้างเกมต่างๆนะครับเอาไว้ใช้ในห้องเรียนได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถสร้างบนสมาร์ทโฟนหรือ iPad ได้นะครับหรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับก็เริ่มเข้ามาเราก็จะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เป็นแบบเวอร์ชันฟรีนะฮะนี่ผมจะสาธิตวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ เราก็สามารถเข้ามาใช้ได้นะครับผมทำการลิงก์ผ่านในอีเมล ของ Google นะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ท่านยังที่ท่านที่ยังไม่มีก็ให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับพอเข้ามาหน้าแรกนะครับก็จะเป็นหน้าสำรวจนะฮะเราจะสามารถสำรวจได้ว่า มีเกมไหนนะครับที่คนคนอื่นๆเขาสร้างไว้นะครับสามารถเอามาเอาไปเล่นได้นะครับผมแต่สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการสร้างนะครับเราก็จะมาที่ขีดสามขีดนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ library ของฉันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น หน้าเกมที่เราเคยใช้อ่าที่เคยสร้างเคยอะไรไปนะครับอย่างเช่นรอบนี้ผมมีตัวอย่างนะครับก็เป็นข้อสอบที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับบางส่วนโอเคผมก็จะกดเข้ามานะครับ การสร้างเกมนะฮะก็จะเป็นแบบทั่วๆไปเลยนะครับผมเราก็สามารถปรับปรุงต่างๆได้นะครับว่าเราจะใช้ เนื้อหาด้วยหรือว่าจะมีแค่เกมอย่างเดียวนะครับสามารถปรับปรุงได้นะครับ โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะแก้ไขก่อนนะครับผมต้องการจะแก้ไข อ่า ตอนนี้โอเคมาที่การตั้งค่าครับอ่าอันนี้คือชื่อด้านบนนะครับเราก็สามารถพิมพ์ชื่อที่เราต้องการได้นะครับเลือกภาพหน้าปกได้นะครับ อ่านี้ <coughs> อันนี้อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับในการแทรกภาพแทรกอะไรนะครับเพราะว่าต้องใส่เป็นลิงก์นะฮะ ต้องใส่เป็นลิงก์ หรือถ้าไม่ใส่เป็นลิงก์ก็ถ้าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถอัปโหลดได้ในนี้ก็อัปโหลดได้นะครับ โอเค ผมมีแล้วนะฮะ ผมโหลดไว้แล้วโอเคเราใช้เลยนะครับเขาก็จะใช้เวลาอัปโหลดสักพักหนึ่งนะฮะ รูปก็จะขึ้นนะครับเลือกวิชาต่างๆนะครับที่ต้องการครับอย่างในรอบนี้เป็น ข้อสอบวิทยาศาสตร์ของ โอเน็ต นะครับเลือกระดับชั้นนะครับ ชั้นที่เหมาะสมของผมเป็นม.ต้นนะครับ แล้วก็ภาษานะครับอันนี้เรื่องการมองเห็นก็จะให้คนอื่นสามารถมองเห็นได้ไหมนะครับสำหรับเกมที่เราสร้างไว้ก็แล้วแต่นะฮะโอเคเสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ภาพทุกอย่างก็จะขึ้นนะครับคราวนี้คำถามนะฮะก็จะแล้วแต่เราจะ ดีไซน์นะครับว่าจะอยากได้แบบไหนนะครับวันนี้จะสาธิตการใช้สักสองสาธิตการสร้างสักสองแบบนะครับ โอเคถ้าเราต้องการที่จะทำคำถามเพิ่มนะครับก็ให้กดที่คำถามใหม่ นะครับเลือกรูปแบบนะครับว่าจะใช้แบบไหนเราเราสามารถจะได้หลายรูปแบบนะครับทั้งแบบ ปรนัยนะครับเลือกตอบจัดลำดับเติมคำในช่องว่างนะครับหรือจะใช้แบบการคิดขั้นสูงนะครับวาดหรือเป็นคำถามปลายเปิดนะตอบด้วยวิดีโอด้วยเสียงก็ได้นะครับ ซึ่งทำได้หลากหลายพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นข้อสอบแบบปรนัยก่อนนะครับ พอกดข้อสอบปรนัยเข้ามานะครับเราก็พิมพ์คำถามตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มรูปภาพอย่างเช่นผมได้เตรียมรูปภาพคำถามมาแล้วนะครับ ข้อนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะอัปโหลด อืมผมจะอัปโหลดเป็นภาพนะครับ โอเค อัปโหลดรูปภาพนะฮะ อ่าข้อนี้ผมจะใช้โจทย์ข้อนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องโมเมนต์ของแรงนะครับ โอเค บันทึกนะครับ ภาพก็จะมาแล้วนะครับ คราวนี้พิมพ์คำถาม นะฮะเราก็จะพิมพ์คำถามที่เรา เซตไว้นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดในโน้ตนี้นะครับพอดีเตรียมคำถามไว้แล้วนะฮะ จะใช้คำถามอันนี้
แล้วก็คัดลอกนะครับ โอเค ภาพเราใช้นี้นะฮะ ต้องใช้เวลาประมาณสัก ให้ห้านาทีเลยนะ เอาใหม่นะโอเคผมเพิ่มคำถามก่อน โอเคผมวางคำถามนะครับที่ผมตั้งใจจะเอาไว้นะครับแล้วก็เพิ่มรูปภาพในคำถามนะครับ อันนี้ใช้เลยนะฮะ เสร็จแล้วกดบันทึกครับคราวนี้ก็เอาโจทย์มาใช้นะครับโจทย์ เมื่อกี้ในโน้ตเนาะ โอเคผมก็มี ช้อยที่เอามานะฮะ โอเคนะเราก็พิมพ์ลงไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวใช้เวลาสักครู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวางให้เสร็จก่อนนะฮะ โอเคเราวางไปให้ครบนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา ทับกันนะเมื่อกี้สักครู่ มากกว่าวัตถุ B อ่า ลบตรงที่มันเกินนะครับ โอเคผมจะใส่ไปในข้อ D นะฮะโอเคเรียบร้อย
นะครับ คราวนี้เราก็เลือกเฉลยนะครับ มาเฉลยเราเป็นข้อไหนนะครับ อย่างเช่น อ่าอันนี้นะครับเป็นเฉลยเป็นข้อสามนะครับใน โอเน็ต นี้เราก็ตั้งเฉลยเรามากดถูกข้างบนนะครับ กดถูกข้างบนเสร็จแล้วเราสามารถเพิ่มคำอธิบายได้นะครับผมมีคำอธิบายให้นะครับสำหรับ คนที่ทำนะ โอเค เป็นคำอธิบายให้อ่านนะครับ โอเค มาได้ยังยังไม่มา อ่าโอเคนะครับมาแล้วนะฮะจริงๆพวกนี้เราสามารถใส่อ่าในตัว subscript ได้นะครับ ตัวยกกำลังใส่ได้ทั้งหมดนะครับโอเคอันนี้เราเพิ่มคำอธิบายแล้วนะครับ เราเลือกข้อถูกแล้วอย่าลืมปรับเวลานะครับ อย่างเช่นข้อนี้คิดว่ายากนะผมก็ปรับไปที่ประมาณห้านาทีนะครับ ให้นักเรียนได้ลองทำดูนะครับ โอเคอ่ะการสร้างก็จะประมาณนี้นะครับการสร้างก็จะประมาณนี้นะฮะ ทุกรูปแบบเลยนะครับเราสามารถสลับข้อซ้ายขวาซ้ายขวาได้อะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็เช็คดูความเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะฮะบางข้อผมก็ไม่ได้ตั้งเวลาห้านาทีเหมือนกันนะฮะให้สามนาทีนะครับเพราะ โอเน็ต ก็จะค่อนข้างยากนิดเล็กน้อยนะครับผมเสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ ถ้ากดบันทึกแล้วเกมก็จะพร้อมที่จะเล่นนะครับเราสามารถเอ่อมอบหมายให้นักเรียนก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้แบบตอนบรรยายก็ได้นะครับผมมาใช้เป็นการมอบหมายก็ได้นะครับ โอเค ครับสำหรับวิธีการเล่นนะฮะเราก็สามารถมาที่ Library ตรงนี้ได้นะครับกดเล่นได้เลยนะครับว่าจะให้เล่นแบบสดเลยไหมหรือจะเป็นการบ้านนะครับสมมติว่าเรากำลังเสร็จเนาะเรากดเข้ามา ก็เล่นแบบคลาสสิกนะครับ <clears throat> เราก็ ทำเป็นทีมได้นะครับแบบทดสอบแบบอะไรต่างๆนะครับเราสามารถทำได้เลยนะครับผมไปละ เอาแบบคลาสสิกนะฮะกดดำเนินการต่อไปเลยนะครับคราวนี้นักเรียนก็จะ มีโค้ดนะครับให้เข้าเล่นนะฮะ นักเรียนก็จะใช้อุปกรณ์ต่างๆนี้นะครับเข้ามาเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง เข้าไปให้ดูนะก็ใส่รหัสเข้าร่วมนะครับ สามารถกดเป็น คิว อาร์ ขึ้นมาให้นักเรียนสแกนได้นะครับ โอเค หรือใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะตรงรูปคนนี้นะฮะก็จะโชว์ participant นะครับคนที่เข้ามานะครับผมตั้งชื่อว่า เค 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 ก็แล้วกัน ผมเข้ามาแล้วนะครับ สมมติว่าพร้อมแล้วก็กดเริ่มได้เลยนะครับ คำถามนะครับก็จะเข้าไปที่มือถือนะครับข้างบนเนี่ยก็จะโชว์แต้มนะฮะก็จะมีคำถามอยู่ในมือถือแล้วให้เราอ่านและก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับถ้ามีคนถูกนะก็จะเห็นเป็นกระดาน ข้างหน้านี้นะครับมันก็จะค่อยๆไล่ไปนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับเราสามารถกดไปข้อต่อไปได้เลยนะครับ ไปข้อต่อไปได้เลยนะฮะ โอเคสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ